เมื่อก่อนอย่างเวลายกแขนเนี่ยครับคือด้วยความที่ไอตัวไขมันเนาะมันจะอยู่ตรงใต้นมเนาะเวลาเรายกเนี่ยด้วยความที่ไขมันมันก็จะแบบมวลมันจะย้อยๆอ่ะเวลาเรายกขึ้นมาเนี่ยหน้าอกมันจะย้อยลงเป็นเหมือนหยดน้ำเลยอ่ะแบบว้าวเป็นอย่างนั้นเลย ซึ่งทำให้เวลาเราเล่นท่าบางท่า เวลาเสื้อมันยกขึ้น มันจะเห็นเป็นก้อนเลยทำให้ ผมเนี่ยโอ้โหต้องตัดช็อตนั้นเนี่ยไวๆเลย เพื่อไม่ให้คนดูเห็น มันอย่างนั้นเลยนะ แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บพอเราผ่ามาแล้วเนี่ยแล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยคือซีนพวกนั้นที่ยกแขนหรือที่มันเห็นเสื้อที่มันแนบหน้าอกอะ เราแบบ happy มากคือปล่อยไหลเลย ผลลัพธ์ผมให้ 8.5 ถึง 9 หัก1คะแนนไม่ได้กินปลาดิบนะครับ ถ้าจะให้แนะนำคนอื่นนะครับ ผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวและไม่ได้อันตราย เชื่อผมเถอะ ลองมาทำดูนะครับ เข้ามาปรึกษาก็ได้ ผมเชื่อว่าที่นี่ amaraclinic ให้คำแนะนำดีมากสบายใจ อยากให้มั่นใจแล้วมาทำเลยเพราะว่าแผลดีแผลสวย มั่นใจทำ นักกล้ามได้แบบมั่นใจกลับมานี่ไม่ธรรมดานะ ผมบอกเลยก็มานะครับ amaraclinic รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ